สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับที่ฟาร์มบอนเล็กๆของจ๊ะเอ๋นะครับหลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ บ้านน้ำสุดนะครับผมจ๊ะเอ๋ Channel ทำกินทำขายนะครับสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างเนาะทำคลิปไปเป็นพันๆคลิปแล้วนะครับท่านใดที่เป็น FC ใหม่ก็ฝากเข้าไป ดูนะครับว่าจ๊ะเอ๋ทำกินทำขายอะไรบ้างนะครับแล้วก็ปลูกอะไรบ้างนะครับผม ก็คลิปนี้จ๊ะเอ๋จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบอนสีนะครับผมที่มีชื่อว่าบอนสีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับเดี๋ยวมาดูน้องเลยนะครับว่าน้องเนี่ยน่ารักขนาดไหนนะครับผม นี่นะครับจ๊ะเอ๋ก็เพิ่งไปได้น้องมานะครับผมก็กะว่าจะเลี้ยงให้น้องเขาโตนะครับผมนี่คือบอนสีเขื่อนป่าสักนะครับชลสิทธิ์ เห็นน้องต้นกำลังเริ่มโตนะครับขนาดนี้300นะครับผม ราคาวางขายที่ ตลาดวังม่วงสระบุรีนะครับจ๊ะเอ๋ไปเจอน้องมานะครับ น้องมีชื่อว่าบอนสีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ ครับถ้าเกิดต้นใหญ่กว่านี้ก็จะราคา700 800นะครับแล้วก็ 1,000 ขึ้นไปนะครับผม ราคา ไม่รวมส่งนะครับ เห็นในเพจมีนะครับ700 800นะครับผม ราคาไม่รวมส่งนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับนี่ขนาดน้องยังไม่โตนะ เริ่มกัดสีแล้วครับผม สวยจริงๆนะครับสวยเข้มนะครับ สมกับชื่อเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จริงๆเลยนะครับผม นี่จดทะเบียนปี 2551 นะครับประมาณ14 ปีนะครับผม เป็นการผสมสายพันธุ์นะครับสวยๆนะครับ แล้วเข้าใจเลือกสีมากเลยครับว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับว่าสวยขนาดไหนเนาะบางท่านก็เข้ามาชมไลฟ์สดจ๊ะเอ๋นะครับ 1,000 กว่าวิวแล้วเนาะ ไปนั่งริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับกับคุณแม่นะครับท่านใดยังไม่ได้เข้ารับชมก็เข้าไปรับชมให้กำลังใจได้นะครับไปนั่งไลฟ์สดพาชมวิวนะครับทะเลน้ำจืดเขื่อนป่าสักนะครับนี่ก็เป็นบอนสีเขื่อนป่าสักนั่นเองนะครับผมเอามาฝากท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับสวยงามจริงๆนะครับเนี่ยชอบน้องมากเลยครับท่านผู้ชมดูครับสีน้องเข้มมากครับผม ชอบจริงๆนะครับ เดี๋ยวจ๊ะเอ๋จะเลี้ยงแล้วครับแล้วก็จะขยายพันธุ์แล้วครับ ถ้าชอบยังไงก็ เข้าไป ทักไลน์ได้นะครับผมเดี๋ยวจ๊ะเอ๋จะ พาหัวขยายพันธุ์น้องนะเดี๋ยวเลี้ยงให้โตอีกสักหน่อยนะเดี๋ยวจะแบ่งปันนะครับในราคาเบาๆจับต้องได้นะครับท่านผู้ชม นี่นะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับมาบอกข่าวดีว่านี่คือบอนสีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับสวยมากๆครับท่านผู้ชม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ โอเค